จ้ายายแก้ว Family เนาะค่ะสิพามาเบิ่งบักพริกที่มันอันปลูกดินอันดินส้มนะคะดิน
ดินส้มดินเปรี้ยววะ
ดินเปรี้ยว
อ่ะ
มันก็เฮ็ดยากแน่แต่ว่ามันก็เป็นหมากเลยเด้อพี่น้อง
อืมอ่ะใส่สีคำๆจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อมาคำ
พี่หมาก นี่ใบแมงลัก นี่ก็ใบแมงลัก
โอ้สวนครัวยายแก้วเพิ่นมาปลูกอยู่หม่องอัน
นี่เป็นหมาก
โคกหนองนาเนาะ
จ้าเป็นหมากเบิดแล้วนี่
อ่าปลูกดินสม
แต่ว่าให้งามซ้ำอยู่บ้านก็บ่งามซ้ำอยู่บ้านเนาะเพราะว่าดินมันส้มแห้ง
ดินถมไหม อืมเจ้าใส่หยังแก่ดินสมบ่เนี่ย
ดิน อันใส่ฝุ่นแล้วจ้ะบ่ทันได้ซื้อปูนโดนไม้มาใส่
ใส่ปุ๋ยหมักนี่บ่ใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก
จ้าใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเฮานี่ล่ะ
อ่าหมากเสยพี่น้อง
ที่จริงก็ใส่ปูนโดนไม้ล่ะแต่บ่ทันได้มีอันนั้น
สม ยายแก้วมือไฟอยู่ตัวสายาเนี่ย
บ่ทันได้มีอันเงินซื้ออยู่
ปลูกยังเป็นหมากเบิด <laughs> เอาพระอีตูวันอยู่นี่ก็กำลังงาม
ก็เลยว่า จ้าไผตูตะไคร้ตะแลงพุ่นละปลูก
แต่ปลูกแต่แรงพุ่นออกมาพุ่นเห็นบ่แตกก่อพี่น้องดินถมใหม่เด้นี่
อืม ไผตูก็บ่งามเท่าอยู่บ้านเนาะ
มีอันไอ้ยังก็มีอัน ปุ๋ยหมักห้อยหน่อยนึงบ่ปุ๋ยหมักใบซ้ำสาหั่นละมาห้อย
จ้าใส่ปุ๋ยหมัก คำสามาห้อยแน่
มาห้อยมาผสมดินปลูกหน่อยนึง
ขี้จอกแน่ ขี้จอกใส่น้ำ
ขี้จอกพร้อม
จอกบ่หลาย
ไปเลาะเบิ่งสวนพริกแก้วคำเจ้าหน่อยเด้อพี่น้องเด้ออากาศเย็นๆยามมื้อแลงจะมืดแล้วล่ะเดี๋ยวจะได้รับมีเวลาช่วงนี้
อยากมืดๆแน่ จ้ะ
ห่วยคืองามแต่ช่วงนั้นช่วงนี้มันคือเหลืองแอะแหะอยู่บัดนี้
ทางนี้มันเป็นอันนั่นตัวมันเป็นกดแห้ง
แต่ขนาดว่าเป็นโกดแห้งก็ยังไง <laughs> เป็นหมากเสยอยู่
จ้ะทางนี้เป็นกดแห้งเด้อนี่เด้อ
อืมเอา
ตัวน่ะเบิ่งแต่อัน กับ โหระพาล้นเหลืองปานพระ
โอ้โหระพาเพิ่นเป็นดอก
เหลืองเป็นพระปล่อยมันเป็นดอกเลย
อืม
เพราะว่ามันเป็นกดแห้ง
มัน บ่มีเวลาเฮ็ดนำปานใดเนาะ
มันบ่ได้อัน ปุ๋ยหมักกะเบิด
บ่คอยออกหน้าเท่าเนาะ
จ้ะ ปุ๋ยหมักเบิดเบิ่งมักฟัก
ไอ้เป็นหมากหรอบ่
ขนาดดินเป็นกรดยังเป็นหมากเลยเด้อพี่น้อง นี่
สม
ฟักแก้ว
แก้วมือไฟเลยตัวนี้เป็นหมากแล้วหมากหมากกระโตนบ้านเฮาเอิ้นหมากกระโตน
นี่ เป็นหมาก หมักฟักหอม
ฝักหอมเนยกลมๆหมากกระโตน
จ้ะ
สมัยก่อนคำว่าแต่งงานเขาเจ้าสิแซวกันว่าให้ได้ลกขนหมากกระโตนนำแน่เด้อ
นี่ก็เป็นหมาก แต่ว่าความกูดความจังก็ยังเป็นอยู่คือเก่า
เออมันปลอดสารให้จะได้กูดจังก็กินแบบกูดๆจังๆนี่ละ
แต่ หมากเพิ่น
ก็ได้อืมว่า
พอได้กินอยู่แต่พออีตู้ก็งามอยู่
อีหยังบ่เป็นหมากหรือบ่นี่ก็ได้
แต่เป็นแล้วปิดไปกินแล้ว
โอ้เอาไปแกงแล้วเป็นได้แซ่บฟักหอม
ไปแกงแล้ว จ้ะ แซ่บอยู่ นี่นะ
อันนี้ต้นอันนี้ต้นจำปี
อันต้นจำปีอันนี้ นี่ละ แต่ว่าดินว่ามันสิบ่ได้กินแล้วพี่น้องมันดินส้มแห้ง
ขวดหมักพริกเพียงเพียงแอวเด้อพี่น้องขนาดว่าดินสมๆนี่นี่
เป็นหมากแล้ว
นะครับ หลักๆก็คือใส่ปุ๋ยหมักที่หมักจากใบซ้ำสากับปุ๋ยหมักไอ้
จ้ะ เดี๋ยวยายแก้วได้เงินยายแก้วก็จะไปซื้ออัน
สูตรคนใจเช่าทุ่งนั่นล่ะ
ปูนโบหรือไม้มาใส่
อ่ะ อันนี้อีหยังนี่
โดนน้ำมันใส่ อันนี้มากอัน
มายงชิด
จ้ามะยมชิด
อืมอันนี้มักม่วง
นี่เป็นมะม่วง
อ่ะแต่ว่าไม้ผลนี่สิถือกับดินลักษณะนี้พี่น้องงามอยู่เด้
จ้ะ
ปลูกไม้ผลไปงามนี่อันนี้ยังใส่อยู่ในโลงนี่
ก้าวบักพริกจ้ะ
ใช่ล่ะออกก็บ่
นี่นี่กำลังออกมาย่อมมาเยี่ยม
อ่ะเบิ่งมันมืดอยู่นะ
ก้าวบักพริกไว้ปลูกใหม่
อ่ะจะปลูกอีกเนาะ
จ้ะไว้จะปลูกใหม่ ย่านนั้น ย่านเพิ่นบ่ยืนนะอันนี้
อืมอ่ะก็
เพราะว่าเพิ่นเหลืองโพด ที่ปั๊บ
ข้ากินเนาะสวนครัวข้างหลังเพิ่นใส่ที่ว่างข้างเรือนพ่อซ้ำนี่แหละปลูกผักไว้แต่กิน
จ้ะ พอได้กินเนาะ ไว้กิน
อ่ะมันอยากมืดๆเจ้าน้อยได้พี่น้องเนาะมันค่ำแล้ว ในนี่เวลาสี่ทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ แต่ให้กล้องดีซื่อๆก็เลยส่งแกล้ง
อันนี้ก็กะเพรา กะเพรากับปล่อยเพิ่นเป็นหมาก
อืมอ่ะ มาถ้ามีแนวพัดเนาะต้นกระเพรา
ปล่อยเพิ่นเป็นหมากเอาในเพิ่นเพราะว่าบ่ได้มีแนวเพิ่นเนาะ
อืม อืม
ว่าสิเพิ่นให้คนใจเศร้าทุ่งออกมาแต่บ้านอยู่ย่านเพิ่นบ่ไปเอาให้
อืมถ่ายคำๆด้วยพี่น้องเนาะผมเห็นแสงไฟไปแมบอยู่ทางหลัง
อยู่เฮือน พอ เฮือนพอเนาะ ย่านเพิ่นบ่ไปเอาให้ก็เลย
อืมจำนี่ก็กินไปได้ละ
นั่นเดี๋ยวสิเข้าเมื่อ เข้าเมื่อเอาจักมื้อ
เอาหยัง
สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อค่ะเด้อ
เอาหยังก็เมื่อเอาหยังก็ เมื่อ
ยายแก้วกัน
เฝ้าเมื่อเอาหยังก็คือบ่เฝ้า เฝ้าปิดเถอะ มีรับลมคมในยายแก้วสิ
ฝากเมื่อเอาไปกะเพรา
โย้ยเอามาหยังซ้ำนี่ก็กินไปได้ละ
บ่อันนี้เอาไปพุ่นเนาะ
อืมบ่ต้องเมื่อดอกเจ้าอยู่นี่ละ
เพราะว่าอยู่พุ่นมันอยู่ไกลที่ข้านย่างมาพี่เนาะ
บ่
เอาไปพุ่นละบ้านยายแก้วหลัง
ว่าไปปิดหมองงามๆตัวอันมันเหลืองๆนี่จะมาปิดให้พี่น้องเบิ่ง
บ้านหลังน้อยนี่ละ
ไปปิดหมองมันงามพุ่น เดี๋ยวมาปิดหมองเหลืองๆกันเลย
โอ้ มันก็เหลืองเนาะดินส้มเนาะ
เนาะนี่ละหลังบ้านเนาะ
ดินส้มดินเปรี้ยว
จะว่า
ปลูกได้ก็มีแต่ว่าดีเติบ
ขีตะเวนสีแดงๆพี่น้อง โมแมงหลักอีตู ให้แก้วกับพระอีตูถือกันไปยังปลูกหมองได้ก็งามเค็ดจะได้ก็งาม อ่ะนี่ละ
นี่ก็บะเขือนี่ เขือยายแก้ว
เป็นหมากแล้วบ่
เป็นแล้วผู้ดิ
โอ้หมากดกเสยเธอขึ้นเหมือนเกลือยัง
บ่เขือพลอยเขือม่วง
โอ้มะเขือกรอบเขือม่วง
จ้ะเขือม่วง
เรื่องมะฮุ่งเพิ่นไป
ใช่ก็ฝาก
อ่ะมันมืดพี่น้อง เฝ้าปิดซะ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเด้อค่ะ
คนแห่งขาว
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย